ดูค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้าเพื่อนๆจ้าบาทที่นี่ผู้สาวมาบุกคอกค่ะหลุด อันผู้สาวหลุดออกจากคอกเจ้าของมาฮอดเขาคอกผู้บ่าวเลยจ้าเบิ่ง โพดโพแล้วจ้าเบบผู้สาวมาหาเบิ่งแน่จ้า พุ่นถล่มคอกเลยจ้ามาเข่าคอกเลยจ้าเพื่อนๆมุนหมดเลยบาทที่นี่เอ้า เบิ่งค่ะเพิ่นน่ะแค่แค่หนึ่งค่ะเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ยตายแล้วบาทนี่กัดเด็กน้อยแล้วนะบัดนี้ ตายละบาทนี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่บาทนี่ปกติเพิ่นน่ะจะไปหาเขาบาทนี่เขามาหาเพิ่นจ้าบาทนี่ มงแก่กับมงได้เนาะบาทนี่มัดใบบักดีๆนึงแด้ค่ะหน่อยก็ได้ อุ้ยเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยมึงแน่พุ่นมุนหมดแล้วว่ะ
บ่เขามันได้ออกละคืออยู่ดอกออกอยู่เนาะ
อุ้ยแป้นอันนั้นน่ะข่อยห้องโอ
เจ้ายังว่าหมูเจ้ายังบ่จักทางเมือ
้ย ตายแล้วบาทนี่
หมูคอยน่ะติบ่จักเขาทางเมือ
อุ้ยตายแล้ว เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คักบ่บาทนี่แก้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 ค่ะพี่น้องแก้ แก้เด้อพี่น้องอุ้ยคักบ่บาทนี่ อุ้ยเด้เตะตะปู ตะปูตกแล้ว บาทนี่แล้วสิได้ไป คักบ่บาทนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ค่ะ พุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอันหำเพิ่นน่ะนะอยู่ลุมขนองเขาพุ่นนะคะพี่น้องเอ้ยสุดแต่งับงับน้ำเขาตายละบาทที่นี่ โพดโพเรียกมึงแน่ค่ะผู้สาวนั่นหลุดมาหาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ